สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมธนกิจจาก Universal Robot ครับ
ผมวิวัฒน์จาก Atlas Copco ครับผม
คุณวิวัฒน์ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่โชว์รูมของ Atlas Copco ครับผม ซึ่งในโชว์รูมตัวนี้เราก็จะโชว์เทคโนโลยีทั้งหมดของทาง Atlas Copco เลยครับผม แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะเน้นในส่วนของ collaboration ระหว่างตัว Atlas Copco กับทาง UR Robot ครับผม ซึ่งตัว UR Robot เนี่ย คุณธนกิจคิดว่าทำไมเราถึงต้องใช้ตัว robot ตัวนี้มาช่วยในการประกอบล่ะครับผม
อืมครับผมเอ่อเป็นคำถามที่ดีเลยนะครับ เพราะว่า user ส่วนมากนะครับเขาจะจบปัญหาอย่างเช่น operator อาจจะลืมขันสกรูนะครับผมหรือขันสกรูแล้วอาจจะ torque ไม่ได้ตามมาตรฐาน
อืม
นะครับหรือบางครั้งนะครับงานขันสกรูมันเป็นตำแหน่งที่ยากการเข้าถึง
ครับผม
นะครับเช่นจะอยู่ใต้ท้องรถยนต์ต้องมุดเข้าไปขันสกรูนะครับอาจจะมีปัญหาด้าน ergonomic ได้นะครับ
อืมครับผม
แล้วก็โอเปอเรเตอร์ที่ขันสกรูเวลานานๆนะครับอาจจะมีแรง reaction torque เข้ามานะครับทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่ข้อมือได้
อ๋อ
นะครับการเอาหุ่นยนต์มาช่วยใน process การขันสกรูก็จะช่วยลดปัญหาเหล่านี้ลงได้
ครับผมอืม
นะครับผม
ergonomic นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ
ใช่เลยครับ
ซึ่งมันก็จะเหมาะกับตัว tool ตัวนี้ ของทาง Atlas Copco ครับผมที่เราเอามาใช้ร่วมกับตัว UR Robot ตัวนี้ tool ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่า ที บี พี Tool
อือฮึครับ
เป็น tool ใน กลุ่มของ low reaction ครับผมซึ่งมันจะช่วยลดในเรื่องของแรงสะบัดที่เกิดจากการขันครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ย
อืม
นอกจากว่าจะช่วยลดในเรื่องของแรงสะบัดแล้วเนี่ยเรายังสามารถตรวจสอบได้ทั้งค่า torque และค่า angle ทำให้เราสามารถแน่ใจได้ว่าจุดประกอบที่เราขันตรงนี้มันมีค่าโอเคจริงๆครับผม
อืมครับผม
จะจะสามารถ detect ในเรื่องของตัว reheat หรือว่าในเรื่องของตัวอ่า อ่าสกูล เขาเรียกอะไร ในเรื่องของตัวปีนเกลียวอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยครับผม
อืม
แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันจะส่งเข้าหาตัว controller สามารถเก็บ Data ในการขันใน controller แล้วก็ในเซิร์ฟเวอร์ของเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถตรวจสอบย้อนย้อนหลังได้ว่าชิ้นงานชิ้นนี้ของเราเนี่ย มีการขันครบทุกจุดนะแล้วก็แต่ละจุดเนี่ยมีค่าการขันที่โอเคหมดแล้วครับผม
อืม โอเคครับ
อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นหลักๆของตัว ที บี พี Tool เราซึ่งเป็น tool ไร้สาย เมื่อเรามาเชื่อมต่อกับตัว UR Robot ตัวนี้แล้วเนี่ยด้วยความที่มัน low reaction เนี่ยมันก็จะไม่มีแรงสะบัดหรือ reaction ส่งไปถึงตัว
อืม
UR Robot เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ตัว robot ที่มีขนาดใหญ่
ครับ อืม
ครับผมเราก็จะขนาดที่เหมาะสมแล้วก็สามารถ รับน้ำหนักของตัว tool ได้แค่นั้นก็พอแล้วครับผม
ครับผมเรียกว่าออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ให้ใช้งานร่วมกับตัว Collaborative Robot
ครับผม
ครับผมส่วนในฝั่งของหุ่นยนต์ Universal Robot เองนะครับผมถ้าสังเกตการพื้นที่ติดตั้งของหุ่นยนต์นะครับจะเห็นได้ว่าเขาต้องการพื้นที่ติดตั้งแค่นิดเดียว
ครับผม
นะครับ แล้วก็ยังยืดหยุ่นในการติดตั้งนะครับเราสามารถติดตั้งห้อยหัวนะครับติดตั้งติดกำแพงนะครับทำมุมต่างๆได้นะครับทำให้เราสามารถเข้าไปขันสกรูในมุมที่ยากกับการเข้าถึงได้เรียกว่ายืดหยุ่นในการติดตั้ง แล้วก็การใช้งานนะครับ นอกจากนี้ครับตัวหุ่นยนต์ Cooperative Robot นะครับเขายังมี Safety Controller ฝังอยู่ในตัวด้วยนะครับ เวลามีการชนกันกระแทกเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นหุ่นยนต์เผลอไปชนพนักงานเข้านะครับ
อืม
หุ่นยนต์เขาก็จะทราบว่ามีการชนเกิดขึ้น แล้วก็
ครับผม
จะหยุดการทำงานของตัวเอง ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้
อ๋อเยี่ยมเลยครับผม
นะครับผม
โอเคงั้นเรามาสาธิตการใช้งานของตัวระหว่างตัว tool ตัวนี้กับตัว robot กันเลยนะครับผม
ครับเชิญชมกันได้เลยครับ
ครับผม
สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ของ Atlas Copco นะครับรุ่น ที บี พี นะครับเข้ากับทางหุ่นยนต์ Universal Robot นะครับจะเห็นได้ว่านะครับด้านหน้าแปลนของหุ่นยนต์นะครับกับด้านฐานยึดของ Screwdriver ตัวรุ่นนี้นะครับจะมีตำแหน่งสกรูที่ตรงกันพอดีง่ายต่อการเชื่อมต่อนะครับนอกจากนี้นะครับทาง Screwdriver รุ่นนี้นะครับยังมีสาย Tool Connector นะครับซึ่งเอาไว้ส่งสัญญาณ Input Output สื่อสารกับ robot ได้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับ Tool Connector ของหุ่นยนต์ที่ตำแหน่งตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องวุ่นวายกับการ wiring สายที่ซับซ้อน นะครับผม นอกจากนี้นะครับผมตัว controller ของ AtlasCopco เองนะครับ ยังสามารถส่งสัญญาณ Digital Input Output นะครับ ออกจากตัว controller นะครับเพื่อแจ้งสถานการณ์ทำงานการขันสกรูนะครับส่งสัญญาณไปที่ controller ของ Universal Robot ได้อีกด้วย ส่วนเรื่องการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์นะครับเราสามารถเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ได้บน Teach Pendant ที่ติดมากับตัวหุ่นยนต์นะครับ เวลาจะสั่งสอนตำแหน่งการขันสกรูของหุ่นยนต์นะครับเราสามารถกดปุ่ม Free Drive ที่อยู่ด้านหลังตัว Teach Pendant ตัวนี้ค้างไว้นะครับจากนั้นนะครับเราสามารถลากมือไปนะครับลากหุ่นยนต์ไปในตำแหน่งที่เราอยากจะขันสกรู นะครับ จะเห็นว่านะครับการสอนตำแหน่งการขันสกรูก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับหากในอนาคตนะครับเราต้องการจะแก้ไขการขันตำแหน่งสกรูนะครับหรือจะการทำการเพิ่มหรือลดการขันสกรูนะครับก็สามารถทำได้โดยง่ายครับผม
ครับผมสำหรับตัว Atlas Copco Tool ที่เราจะใช้เชื่อมต่อกับตัว UR Robot ตัวนี้นะครับผมก็คือ tool ที่มีชื่อว่า ที บี พี ครับจะอยู่ในกลุ่มของ Low Reaction Tool หรือ tool ที่ ช่วยป้องกันการสะบัดแรงสะบัดในการขันนะครับผมซึ่งตัว tool ตัวนี้เนี่ยจะเป็น tool ไร้สาย แล้วก็เชื่อมต่อกับตัว Power Focus หกพัน Controller เห็นว่าพอมันไร้สายปุ๊บเนี่ย การเข้าถึงจุดประกอบเนี่ยก็จะทำได้ง่ายขึ้น แล้วจุดเด่นในเรื่องของ low reaction หรือว่าลดแรงสะบัดตัวนี้มันจะทำให้เชื่อมเวลาเรามาเชื่อมต่อกับตัว robot ตัวนี้ตัว robot จะไม่ได้รับแรงสะบัดจากการขันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว robot เนี่ยก็จะรับเพียงแค่น้ำหนักของตัว tool เหมือนกันเวลาเราใช้งานปกติเนี่ย มันก็จะไม่เกิดแรงสะบัดขึ้นกับข้อมือของโอเปอเรเตอร์ครับผม ตัวนี้คือจุดเด่นของตัว low reaction tool เราสามารถทำค่า torque ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยครับผม
สำหรับทุกท่านที่สนใจแอปพลิเคชัน Screwdriving นะครับของ Atlas Copco ที่ทำงานร่วมกับหุ่นยนต์ Universal Robot สามารถติดต่อเราสองคนได้ตาม contact ที่อยู่ด้านล่าง ครับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ